B-SELECT คัด 4 กองทุนเด่นประจำไตรมาส 3 ปี 2023 ให้นักลงทุนพร้อมรับมือกับความไม่แน่นอน และเพิ่มโอกาสสร้างผลตอบแทนในภาวะเศรษฐกิจถดถอย จะมีกองทุนไหนบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ กองทุนที่ BBLAM ยังคงแนะนำให้สะสมต่อเนื่องในไตรมาส 3 ของปีนี้นะคะ ก็คือกองทุน B Dynamic Bond ที่เน้นลงทุนในตราสารหนี้ทั่วโลกแบบยืดหยุ่น และมีจุดเด่นคือการลงทุนในลักษณะ Fund of Funds ค่ะ ช่วยให้การลงทุนในตราสารหนี้ที่มีหลายกลุ่มหลายรูปแบบ และมีปัจจัยผลักดันราคาที่แตกต่างกันเป็นเรื่องง่ายขึ้นค่ะ ช่วงเวลานี้นะคะ ถือว่าการลงทุนในตราสารหนี้มีความน่าสนใจ และเป็นจังหวะเก็บพันธบัตรรัฐบาลช่วงผลตอบแทนที่สูงไว้ก่อนค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีนะคะ ก็คือการลงทุนในตราสารหนี้ช่วงนี้เนี่ยถือเป็น recession hedge หรือเกราะป้องกันเศรษฐกิจถดถอยให้กับพอร์ตของเรา เพราะหากเศรษฐกิจสหรัฐชะลอตัวมากกว่าที่คาดการณ์หรือว่า hard landing เนี่ยอาจจะทำให้เฟดต้องหันมาลดดอกเบี้ย ซึ่งส่งผลดีต่อพอร์ตที่มีการลงทุนตราสารหนี้ช่วงผลตอบแทนสูงไว้ก่อนแล้วค่ะ ดังนั้นนะคะ การมีกองทุน B Dynamic Bond เอาไว้ในพอร์ตจะช่วยลดผลกระทบจากความไม่แน่นอนในช่วง 6-12 เดือนข้างหน้าได้ค่ะ และสำหรับนักลงทุนที่ต้องการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีนะคะ BBLAM ก็ขอแนะนำกองทุน B Dynamic RMF และ B Dynamic SSF ค่ะ มาต่อกันที่กองทุน B Innotech ซึ่ง BBLAM ยังคงแนะนำให้สะสมต่อเนื่องในไตรมาส 3 ของปีนี้เช่นกันนะคะ และถือว่าเป็นกองทุนยืนพื้นที่นักลงทุนควรพิจารณามีไว้ติดพอร์ตกันเลยค่ะ โดยปัจจัยสำคัญที่ช่วยหนุนหุ้นกลุ่มนี้นะคะ คือความคาดหวังรายได้ที่เพิ่มขึ้น จากการนำเสนอบริการที่เกี่ยวข้องกับ AI ค่ะ ซึ่งเราน่าจะเห็นกันแล้วนะคะว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ AI ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์ หรือชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยก็กำลังขยายตัวอย่างน่าสนใจ ChatGPT เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ดีของการพัฒนาด้าน AI ที่กำลังต่อยอดไปใช้ในทางธุรกิจมากขึ้น และก็เป็นอีกหน้าหนึ่งของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ที่ผู้พัฒนาจากค่ายอื่นต่างเริ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์มาแข่งขันอย่างเอาจริงเอาจังค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ ดอกเบี้ยนโยบายที่กดดันหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีมาตลอดก็อยู่ในช่วงท้ายของการขึ้นดอกเบี้ยแล้วค่ะ แม้ว่าเฟดจะส่งสัญญาณว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยอีก 1-2 ครั้งก็ตามนะคะ ซึ่งความผันผวนที่เกิดขึ้นเนี้ยก็ส่งผลให้ราคาของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี มีความน่าสนใจ เป็นโอกาสดีในการทยอยสะสมค่ะ และสำหรับนักลงทุนที่ต้องการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีนะคะ ก็มีกองทุน B Innotech RMF และ B Innotech SSF เป็นทางเลือกค่ะ นอกจากนี้นะคะยังได้เพิ่มเติม 2 กองทุนเข้ามาให้สะสมในพอร์ตได้แก่ กองทุน B Nippon ที่ลงทุนในตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะคะ และกองทุน B Bharata ที่ลงทุนในตลาดหุ้นอินเดียค่ะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ตลาดหุ้นญี่ปุ่นให้ผลตอบแทนโดดเด่นเนื่องจากหลายปัจจัย เช่น แนวโน้มของเงินเฟ้อที่ส่งผลให้รายได้ของบริษัทจดทะเบียนดีขึ้นนะคะ การฟื้นตัวของการบริโภคภายในประเทศ และการกลับมาลงทุนในประเทศของนักลงทุนสถาบันค่ะ ซึ่งช่วงเวลานี้นะคะ หลายคนอาจจะมองว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยปรับตัวขึ้นไปมากแล้ว แต่ในระยะยาวนะคะ BBLAM มองว่ายังมีโอกาสในการลงทุน และเมื่อเปรียบเทียบกับตลาดสหรัฐและก็ยุโรปแล้วเนี่ยญี่ปุ่นถือว่ามีแรงกดดันด้านต้นทุนทางการเงินน้อยกว่ามากนะคะทำให้การปรับพอร์ตของนักลงทุนสถาบันในประเทศเนี่ยน่าจะมีอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะเป็นแรงสนับสนุนตลาดหุ้นญี่ปุ่นในอนาคตค่ะ ปิดท้ายกันที่กองทุน B ภารตะ ซึ่งกำลังได้รับประโยชน์ที่ธุรกิจต่างๆ กระจายฐานการผลิตออกจากจีนไปยังประเทศต่างๆนะคะ โดยอินเดียเป็นหนึ่งในประเทศเป้าหมายดังกล่าว สะท้อนจากเงินลงทุนต่างชาติที่ไหลเข้าอินเดียมากกว่า 70,000 ล้านเหรียญในปีงบประมาณ 2023 ค่ะ ปัจจุบันนะคะ อินเดียเนี่ยมีจำนวนประชากรสูงถึง 1,425 ล้านคนนะคะ ขึ้นแท่นประเทศที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดในโลกเลย และมีอายุเฉลี่ยเพียง 28 ปีค่ะ ส่งผลให้อินเดียเนี่ยจะเป็นประเทศที่มีการใช้จ่ายบริโภคในระดับสูง รวมถึงมีการขยายความเป็นเมืองมากขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ภาวะเงินเฟ้อและราคาพลังงานที่ปรับลดลง ก็ล้วนเป็นปัจจัยบวกให้กับตลาดหุ้นอินเดีย และช่วยผ่อนคลายความกดดันด้านต้นทุนการผลิตให้กับภาคธุรกิจได้อย่างมีนัยสำคัญค่ะ และสำหรับนักลงทุนที่ต้องการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษี ผ่านการลงทุนในหุ้นอินเดียนะคะ ขอแนะนำกองทุน B India MRMF ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจกองทุนของ BBLAM ทั้งหมดในคลิปนี้เลยนะคะ สามารถลงทุนได้ง่ายๆผ่าน Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพ หรือว่าแอปพลิเคชัน BF Fund Tranding จาก BBLAM ค่ะ